ข่าวนี้ผมต้องให้พี่ติ๋วเล่าแล้วล่ะพี่
เป็นเรื่องอะไร
มันเป็นการแข่งขันครั้งแรกของจังหวัดอ่างทองอ่ะคือผมอยู่มาสามปีผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน การแข่งขันนกกรงหัวจุกครับ
อ๋อ นกกรงหัวจุก
ต้องให้คนใต้อย่างพี่เล่าให้ผมฟังแล้ว
แหม แหมจะทำเสียงนกกรงหัวจุกให้ท่านผู้ชมได้ฟังก็แหม เรียกร้องไม่ค่อยถูกเหมือนกัน
อ่าฮะ
พี่วิวิทอะไรกัน
พอเป็นมาเป็นไงพี่นกกรงหัวจุกที่ว่าเนี่ย
นะครับ นกกรงหัวจุกนี่ก็มีประวัติความเป็นมาก็เรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยคนจีน
อ่าฮะ
คนจีนเนี่ยเขาจะมีนกกรงหัวจุกนะครับชาติแรกเลยครับที่นำนกกรงหัวจุกเข้ามาเลี้ยงก็คือชาวจีนนะครับท่านผู้ชมครับประมาณปีพุทธศักราช
ครับ
สองพันสี่ร้อยสิบ
โอ้โหนานมาก
ก็ก็เป็นเป็นร้อยปีอ่ะ
อ่าฮะ
มาร้อยปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ในประเทศไทยก็เริ่มมานิยมเลี้ยงกัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ นะครับโดยเฉพาะภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ
ครับ เออ นะฮะผมต้องให้พี่เล่าเลยแหละเพราะอย่างเงี้ย
ก็จะมีการสมัยก่อนเนี่ยเขาจะนำมาตีกัน
<laughs> เอาตีกันเหรอ
อ้าวเอามาตีกันเหมือนไก่อะเอานกมา
จริงอ่ะ
มาชนกันมาตีกัน
นกกรงหัวจุกเนี่ยนะพี่
อ๋อก็คงจะเหมือนเอานกมาตีกันนะครับเหมือนไก่ชนเนี่ยแต่ว่าพอมาปีพุทธศักราช
อ่า ครับ
สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับก็เลยเล่น ได้แนวความคิดว่าเอ๊ะเอามาตีกันเนี่ยไม่ดีอะ
อือฮึ
เสียงร้องน่าจะเพราะกว่า
อือฮึ
มีการประกวดประชันขันแข่งกันก็คือเป็นแบบใหม่นะครับมาประชันเสียงร้องคล้ายๆนกเขาชวาเสียงไง
ครับ อ๋อ
อ่านกเขาเนี่ยเขาเขาใช้เสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่
อ่าฮะครับ
ทีนี้นกกรงหัวจุกก็แทนที่จะมาตีกันก็มีเสียงร้องที่เพราะ
อ่าฮะ
มาคิดกันเสียงร้องนะครับ
ครับ
จากนั้นก็มีการแพร่หลายมาถึงภาคกลางภาคเหนือส่วนภาคอีสานเนี่ยก็จะมีเหมือนกันแต่ว่าน้อยมากนะครับ
อืมอืม
นกกรงหัวจุกเนี่ยเป็นที่นิยมของคนภาคใต้มายาวนานนะครับสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลานจนเรียกว่าเขาเรียกว่าวัฒนธรรมพื้นบ้านของภาคใต้
อืม
ไปภาคใต้เนี่ยถ้าเดินไปบ้านนู้นบ้านนี้นะแน่นอนสิ่งแรกที่เห็นก็คือ
นกกรงหัวจุก
ไม่นกกรงหัวจุกก็ต้องนกเขา <laughs> คือมีกรงนกแขวนอยู่นะครับก็ถ้าเป็นภาคกลางบ้านเราน้องปอนนึกถึงภาพสมัยก่อนจะมีรังนกกระจอกอ่ะ
นกเขาชวาอ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โอ้นี่คือ
แต่อันนั้นเป็นธรรมชาติ
นี่คือเต็มบ้านเต็มเมืองเลยใช่ไหมพี่
แต่อันนี้ของ เรียกเรียกว่าเป็นการเลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นนกกรงหัวจุกหรือว่านกเขานะครับก็จะเห็นกรงแขวนตามบ้านเรือนเนี่ยเกือบทุกบ้านนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็จะมีการตั้งชมรมนกกรงหัวจุก
อืม
อ่าก็มีการประกวดประชันขันแข่งกันนะครับ
ครับ
สำหรับการแข่งขันนกกรงหัวจุกเนี่ยได้รับความนิยมนะครับถือว่าเป็นกีฬาชนิดหนึ่งเลยที่มีผู้ผู้คนให้ความสนใจมากแล้วไม่ใช่เฉพาะชาวไทยนะครับ ตอนนี้ชาวต่างประเทศโดยเฉพาะแถบเอเชียบ้านเรานี่แหละใกล้ๆทางภาคใต้
นิยมเลย
ไม่ไม่ว่าจะเป็นมาเลอินโด
อือฮะ
นะครับก็จะมามีการประชันขันแข่งกันนะครับ ก็จน กรุงเทพเองก็เริ่มมีความนิยมขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในกรุงเทพมหานครนี่ก็มีพี่น้องชาวใต้มาเยอะก็อาจจะแพร่หลายกันคือประเพณีวัฒนธรรมต่างๆอย่างนี้นะครับก็
อือฮึ อืม
บางครั้งเนี่ยมีการแข่งขันกันสัปดาห์ละ หลายครั้งทีเดียว อย่างน้อยก็ในสัปดาห์เนี่ยมีที่สนามให้แข่งขันกันเขาก็จะมีขึ้นรอกแล้วก็มีเสามีรอกแล้วก็ไปแขวนประชันกันนะครับ
อืม อือฮึ
ก็มีชมรมตอนนี้มีเยอะมากนะครับเป็นร้อยๆชมรม
โอ้โห
ส่วนนกกรงหัวจุกนะครับท่านผู้ชมครับ ก็การที่จะนำเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนกกรงหัวจุกตัวผู้เนี่ย จะมีการแข่งขันกัน
อืม
คือเอาตัวผู้มาแข่งขันกัน
นะฮะ
หนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของ นกตัวเมียเนี่ยร้องไม่เพราะร้องไม่เป็นเพลง
เออจริงเหรอเนี่ย <laughs>
อ้าวก็ถึงได้บอกเมื่อกี้ที่ที่บอกน้องปอนว่า แหมเรียกถ้านกเขาเนี่ยเขาเรียก จูฮุกรูใช่ไหมอ่าจูฮุกรูอะไรเงี้ยแต่นกกรงหัวจุกก็ก็คล้ายๆกันเสียงแต่ว่าเสียงจะเล็ก
โจฮกรูอ่าฮะ เออผมไม่เคยได้ไม่เคยฟังนะเนี่ย
น่าก็เสียงเพราะ
เออ ครับ
ถ้าพูดถึงคล้ายๆเสียงนกประหลอดบ้านเราอะประหลอดป่าอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ
ก็นกกรงหัวจุกเนี่ยเลือกมาก็จะมี ดูกันที่ลักษณะรูปร่างและก็น้ำเสียงที่ดีตัวอย่างเช่นมีรูปร่าง เหมือนคล้ายๆปลีกล้วย
อืม
อืมตัวเล็กๆป้อมๆนะครับแล้วก็มีปากของนกเนี่ยทางด้านบนหรือด้านล่างเนี่ยควรจะใหญ่นะครับแล้วก็เสียงดังกังวาน อยู่ในลำคอก็คือต้องมีเสียงใหญ่นะครับหน้าอกก็ต้องใหญ่ด้วย ซึ่งก็หมายถึงว่าปอดใหญ่อะก็คือร้องได้นานร้องได้เป็นเพลงร้องต่อเนื่อง
อืม อืมฮึ
ก็อย่างที่บอกน้องปอนเมื่อกี้ว่านกตัวเมียร้องไม่เป็นเพลงร้องได้เหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นเพลง
อ่าฮะแต่ไม่เป็นเพลงนะ อ่าฮะ
ก็เนี่ยตัวเล็กๆนะฮะเห็นอย่างในภาพเนี่ยก็น่ารักแล้วก็
ครับ
ร้องได้เขาจะวัดกันที่ว่าร้องได้นานร้องได้ทนร้องได้ยาวเป็นเป็นเพลง
โอ้
อ่า
มันมีเพลงเลยเหรอพี่ถามจริงๆ
ก็ คล้ายๆนกเขาอ่ะ
ไม่มันเป็นมันร้องเป็นเพลงเลยเหรอฮะ
ก็คือร้องต่อเนื่องมีกี่จังหวะกี่ท่อนเสียงยาวเสียง
เหรอ
ร้องได้
โอ้โห
ร้องได้กี่คำอะไรเงี้ย <laughs> เป็นเพลงเป็นทำนองอ่ะ
โอ้ อ่าฮะ
คือเพลงนี่คือเมโลดี้
โอ
ของเพลง้นะครับคงไม่ได้ร้องว่าสาวอีสานรอรักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับแล้ว โอ้ไม่ใช่แล้วพี่แล้วการร้องของนกเขา นกนกนกกรงหัวจุกเนี่ยพี่มันเป็นยังไงการร้องของเขา
ก็คือต้องร้องเต็มเสียงเลยคือเสียงดังเสียงดังไกล
อ่า อ่าฮะ
อ่านะครับเสียงแหลมเสียงดังเนี่ยเหมือนเสียงดนตรีเสียงของนกกรงหัวจุกเนี่ยที่ควรจะจะเป็นเสียงใหญ่น่าจะเป็นเสียงใหญ่ก็ไปทำนองเสียงนกเขาเนี่ยฮะ
ครับ
ถัดมาก็เสียงกลางเขาจะแบ่งเป็นสามเสียงก็คือใหญ่กลางเล็ก
อืม
เหมือนนกเขาเลยนะครับ
อืม
แล้วก็มีถิ่นกำเนิดเนี่ยนกกรงหัวจุกนี่ เขาบอกว่าเพลงของนกกรงหัวจุกเมื่อกี้ที่บอกน้องปอนว่าเขาร้องเป็นเพลงเขานับกันยังไง
อืมอืมอืม
ถ้าจะร้องให้เป็นเพลงเนี่ยคิดเป็นเพลงเนี่ยก็คือ มีคำสามคำขึ้นไปจนถึงเจ็ดคำ
นะ
นะปิ้วปิ้ว อะไรเงี้ย <laughs> อย่างนี้บอกไม่รู้
<laughs>
จำทำท่าจะเป็นนกกรงหัวจุกแล้วนั่นเนี่ย
เอาไว้เฮ้ย
นกที่ร้องได้สามถึงห้าคำเนี่ยจะเป็นนกแบบธรรมดานี่ถือว่าธรรมดาสามถึงห้า
เออ
ปิ้วปิ้วปิ้วอะไรเงี้ย
ไม่แล้วคือคณะกรรมการเขาจะไปฟังตรงนั้นเลยเหรอพี่แล้วเขาก็นับเลยอะนะ
ไปฟังนี่ไปฟัง ใช่ใช่
โอ้โห
ก็เหมือนเหมือนน้องปอนร้องเพลงออกมาเป็นกี่ประโยคกี่คำอะไรเงี้ยนะครับเป็นเป็น้คำเป็นบทแต่ถ้าหกถึงเจ็ดคำเนี่ยถือว่าเป็นนกที่หายากมาก
เออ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 โอ อ่าฮะ
ส่วนใหญ่จะร้องสามถึงห้า
อ่าฮะ
ถ้าหกถึงเจ็ดนี่ถือว่าสุดยอด
โอ้โห
โอ้โหเขาเรียกว่าเสียงเอื้อนดี
เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนที่เขาโบราณเขาว่าถ้าใครฟังตุ๊กแกถึงเก้าเก้าครั้งนี่คือโชคดีใช่ไหมพี่แต่คือไม่เคยได้ฟังถึงเก้า
ใช่ มัน หายากไงหายาก
เออฮะ
อ่ะก็จะเป็นนกที่หายากนะครับอย่างที่บอกครับหกถึงเจ็ดคำเนี่ยจังหวะและคำร้องก็แต่ละครั้งเนี่ยมันต้องมีการสม่ำเสมอแล้วก็ชัดเจนนะครับร้องเสียงชัด
อืม
ในขณะร้องเพลงเนี่ยก็ต้องมีท่าทางด้วยไม่ใช่ว่ายืนเฉยๆแล้วร้อง
นะ
วิเป็นอะไรเงี้ยนั่น
ยิ่งกว่าประกวด Academy Fantasia อีกนะเนี่ย
ต้องมีการตีปีกมีการอ่าก็มีท่าทางลีลานะครับ
โอ้โห งั้นนักร้องเดอะสตาร์หรือว่า เอ เอฟ ต้องมาดูนะฮะไง
ใช่ ก็แหมรายละเอียดเยอะมาก
ครับ
ถ้าอยากรู้เนี่ยก็คือแน่นอนครับ
แต่ที่แน่ๆพี่ที่ผมอ่านอ่านตามข่าวอะ
ครับ
ราคานกกรงหัวจุกแต่ละตัวละพี่ราคาตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนเลยพี่
ครับ
จริงเหรอ
มีเป็นหมื่นเป็นแสนครับ
ตามแล้วนี่เขาเขียนต่อนะพี่ว่าแค่กรงอ่ะแค่กรงก็เป็นแสนแล้วพี่
กรงนี้จะเป็นเป็นการประกวดประชันกันด้วย
กรงอะนะ
อ้าวถือว่าหัวหัวเขาเรียกหัว <laughs> หัวกรง
เออ
ตะขอตะขออ่าที่เกี่ยวที่แขวนเนี่ย
เอาเอาที่เกี่ยวไว้นะพี่เออ เหรอ
ตรงนั้นอ่ะบางถ้าเป็นกรงนกเขาเนี่ยนะ เขาใช้ทองแท้ๆเลยอ่าแล้วก็มี
เฮ้ย มันแพงกว่าบ้านอีกอะเนี่ย
มีเพชรมีอะไรซึ่งเราเคยเห็นกันนะครับ
อือฮะ
กรงเนี่ยเป็นแสนก็มีนะครับ
โอ้โห
ก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่ว่าอาจจะประดิษฐ์ประดอยตกแต่งกันอย่างไรนะครับถ้ายิ่งนกมีราคาดีนกชนะเลิศเป็นแชมป์ระดับประเทศเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องใส่กรงที่สมศักดิ์ศรีแชมป์นะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยจะมีเยอะนะครับ
โอ้แน่นอน ครับซึ่งในครั้งนี้นะฮะจังหวัดอ่างทองมีการจัดการแข่งขันนกกรงหัวจุกนะครับในงานฉลองเปิดอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็
ก็ <laughs> ที่ป่าโมก
ใช่ครับแล้วก็สมเด็จพระเอกาทศรสเมื่อวันเสาร์ที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ก็ จะมีการแข่งขันอย่างนี้ครับพี่ที่ผมอ่านตามข่าวนะบอกว่าการแข่งขันประเภทเสียงทองประเภทปากเปียกมาราธอน <laughs> แล้วก็ประเภทสี่ยกสี่ยกแปดดอกผมไม่รู้คืออะไร
อ่า
ไอ้ประเภทปากเปียกมาราธอนพอเดาออกว่าคือร้องกระหน่ำเลยใช่ไหมพี่อันนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
และไอ้สี่ยกแปดดอกอะพี่มันคืออะไร
ก็
พี่พอรู้ไหม
ยกหนึ่งเนี่ยก็คือเขาก็คงจะเป็นเรื่องของเหมือนกับนักมวยเห็นไหมแต่สมัยก่อนอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่เอาขันเจาะรูใส่น้ำให้มันเวลาตีไก่อ่ะเหมือนกัน
อ๋อเป็นรอบๆอย่างนั้นนะนะ
ก็คือเลขเป็นยกแต่เขาจะตั้งไว้เท่าไหร่ตามเวลาที่เขากำหนดนะครับซึ่งในรายละเอียดของการแข่งขันนี่ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะ
อ๋อ อ่าฮะ ครับ
<laughs> ไม่สันทัดเท่าไหร่เหมือนกัน
ได้ฮะ
แต่ก็เคยเห็นที่เขาประกวดประชันกันแต่เรื่องกติกาเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
เราไม่ค่อยรู้
ครับโอ้แต่แต่
แต่เท่าที่อ่านให้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ก็พอรู้ว่าเสียง
มันเป็นอย่างนี้
ร้องกี่คำร้องกี่คำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ลีลา
อ่าฮะโอเค ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องของนกกรงหัวจุกอีกหน่อยคงจะเป็นที่ฮิตและนิยมกันขึ้น
ในจังหวัดอ่างทองเรานะผมว่า
ครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทางภาคใต้นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ